ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโครงการ
ครับ
13 นะคะ ที่นี่เปิดราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาต่อ1ไร่อยู่ที่ 389,000 บาท
389,000
ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นรั้วลวดหนามกันด้านข้างแต่ตอนนี้เราใส่เป็นรั้วคาวบอยให้3ด้านเลย
เป็นรั้วคาวบอย3ด้านเลย
ใช่มีรั้ว4ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรั้วลวดหนาม
ทำไมใจดีอะ
เพิ่มเลยผลิตเองครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาร่าแล้วก็
ช่างดำครับ
เรามาอยู่กันที่โครงการ
โครงการ13ครับ
วันนี้เรามาอัปเดตแปลงกันนะคะ
ครับ
บ้าน ฝั่งนี้นะคะสองหลังเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ แปลงนี้
แปลงนี้ก็ 3ไร่ครับ3 ไร่
3 ไร่ บ้านรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไม่เสร็จดีประมาณ 90% แล้ว
ตามคำมั่นสัญญาที่ช่างดำได้ให้ไว้ในคลิปที่แล้ว
ใช่ครับ
เราพาไปดูกันหน่อยไหม
ได้ครับ
ว่าตอนนี้รีโนเวทไปถึงไหนแล้ว ก็มีการรีโนเวทใหม่นะคะทาสี
เก็บสีหมดครับ
ค่ะแล้วก็ทำอะไรอีกบ้างคะ
เก็บสีแล้วก็ประตูในบ้านเราไล่เปลี่ยนหมดทุกบาน
เปลี่ยนประตูบ้าน
ใช่ครับ
ให้ใหม่นะคะ
ครับ
ไปเราไปแอบดูกันนิดนึงทั้งสองหลังเลยปะคะ
สองหลังเลยครับเอามาไล่เก็บสองหลังโอ้ลืมกุญแจ
อ๋อไม่เป็นไร
ลืมกุญแจ
ลืมกุญแจนะคะเดี๋ยวเราจะส่องดูด้านในนะคะก็มีการทาสีให้หมดเลย
ใช่ครับแต่ยังเก็บสียังไม่เสร็จประตูอะไร
ค่ะ
ยังไล่เก็บอยู่ครับยังไม่เสร็จดี
อีกหลังนึงก็ไล่เก็บสีหลังนี้มีห้องน้ำ3ห้องเลยเหรอคะ
ห้องน้ำจะเป็น3ห้องเลยครับ
มีห้องน้ำ3ห้องนะคะ
ห้องนอนจะเป็น2ห้องครับ
2ห้องนอน3ห้องน้ำ
ใช่ครับ
1ห้องครัว1ห้องโถง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลังนึงนะคะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ
ครับ
หลัง อีกหลังหนึ่งวี จะคล้ายๆกระท่อมนะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ
ครับ
ก็เป็นปูนแข็งแรงนะคะ
ครับ
มีห้องน้ำด้านล่าง
ใช่ครับก็ยังเก็บยังไม่เสร็จเลยอีกนิดนึงได้ 80-90% แล้วครับหลัง
หลังนี้ก็ทรงแบบแคมปิ้งนะคะ
ครับ
น่ารักน่ารักเลย
ครับ
สำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ หรือใครที่มีลูกมีหลานมาอยู่ด้วยกันก็เหมาะนะคะ
ใช่ครับ
หลังนี้เปิดไว้แล้วนะคะ เฮ้ ข้างบนก็จะเป็น1ห้องนอนนะคะ
ใช่ครับหนึ่งห้องนอนแต่ยังเก็บไว้ต้องมาไล่เปลี่ยนประตู ต้องไล่เก็บประตูแล้วก็ไล่เก็บสีอันนี้ยังไม่เสร็จดีครับ
ตอนนี้ก็เก็บสีนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนประตูให้ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนประตูให้แล้วเก็บสี ครับ
แล้วสำหรับในโครงการนี้เหลืออีกกี่แปลงคะตอนนี้
อ๋อตอน
เหลือไม่กี่แปลงแล้ว
นี้ก็เหลือไม่กี่แปลงครับก็จะมีล็อก200ตารางวาก็มีได้ลูกค้าได้จองไว้3ล็อกแล้วครับก็เหลืออีก3ล็อก
ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจพื้นที่ด้านนอกก็ยังว่างอยู่นะคะสามารถโทรหาช่างดำเบอร์อะไรคะ
ใช่ 0979256559ครับช่างดำคนเดิมครับ
ช่างดำคนเดิม คนเดิมไหมเนี่ย
คนเดิมครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโครงการ
ครับ
13 นะคะ ที่นี่เปิดราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาต่อ1ไร่อยู่ที่ 389,000 บาท
389,000
ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นรั้วลวดหนามกันด้านข้างแต่ตอนนี้เราใส่เป็นรั้วคาวบอยให้3ด้านเลย
เป็นรั้วคาวบอย3ด้านเลย
ใช่มีรั้ว4ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรั้วลวดหนาม
ทำไมใจดีอะ
เพิ่มเลยผลิตเองครับ
<laughs> ผู้จัดใจดีนะคะจากรั้วลวดหนามเป็นรั้วคาวบอยนะคะ
จัดให้เต็มเลยครับราคาไม่ได้เพิ่ม
ถ้าเกิดว่าทำรั้วคาวบอยเองนี่แพงไหม
แพงครับ เมตรละ ถ้าสามคันก็ต้องเมตรละ650ครับ
เมตรละ650นะคะแต่ละแปลงนี้ประมาณกี่เมตรคะ
ต่อเขา
ถ้าทำไป
ถ้า เส้นเดียวนี่ก็เส้นเดียวก็อยู่ที่ประมาณ70กว่าเมตร ลองคิดดู3ด้านนะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็หลายหมื่นนะคะ
เป็นแสนครับ
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโครงการที่13ของช่างดำนะคะ
ใช่ครับโครงการที่13ครับ
ถ้าเกิดว่า สนใจแปลงนี้ก็โทรมาปรึกษาได้
ก็ โทรมาได้เลยครับ
หรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบเฟสนี้ก็มีเฟส14นะคะอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับอยู่ใกล้ๆกันเลย
ก็คือช่างดำก็บ้านอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าติดขัดตรงไหนก็สามารถที่จะ ไปก๊อกก๊อกก๊อก ช่างดำช่วยด้วยได้
โทรมาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยครับเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ตลอดอยู่แล้วครับ
อยู่ในพื้นที่ตลอดนะคะเป็นคนที่นี่
ครับ ใช่ครับเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วครับ
ก็ทิ้งเบอร์ไว้อีกรอบนึง
ก็เบอร์โทร 0979256559 ครับช่างดำครับ
ค่ะตอนนี้ก็มี2เฟสนะคะเฟส13กับเฟส 14 นะคะ
ก็เฟส 14 ใช่
ก็สามารถดูคลิปเต็มในช่อง YouTube พาดูที่หรือว่าจะติดตามเพจช่างดำก็ได้นะคะ
ครับที่ดินวิวเขาบายช่างดำครับ
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่2แปลงนี้ค่ะ
ครับ
เรากำลังพาทุกท่านมาดูโครงการที่ดีที่สุดใน ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นที่ดินแบ่งขายใกล้ถนนลาดยาง แล้วก็ใกล้แหล่งชุมชน EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ ถ้าใครอยากจะดู EP เต็มก็ไปดู EP แรก ส่วน EP นี้ก็มาอัปเดตโครงการว่าได้มีการล้อมรั้วอัปเดตโครงการว่ามีความคืบหน้าประการใด หรือแม้กระทั่งบ้านสองหลังที่ขายก็ทำการรีโนเวทอยู่ ซึ่งใครจะมาจับมาจองอยู่ใกล้ๆวิวธรรมชาติ ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว อย่างเช่นปางอุ๋งเขื่อนกระเสียว อุทยานแห่งชาติพุเตย เขาตะเพินขี้ ยอดเขาเทวดา บึงฉวาก หรือจะมาทำธุรกิจพูลวิลล่า บ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท โฮมสเตย์ หรือจะมาปลูกบ้านอยู่ที่ด่านช้าง แล้วไปเช้าเย็นกลับ หรือไปเสาร์อาทิตย์ แล้วก็กลับกรุงเทพก็ได้ เพราะว่าระยะทางไม่ไกลนะจากกรุงเทพ ถ้าใครมีรถไฟฟ้าก็น่าจะประหยัดได้ แล้วก็เส้นทางก็บางบัวทอง เซ็นทรัลเวิลด์เกตมาโผล่ตัวเมืองสุพรรณแล้วก็เข้ามาที่ด่านช้างก็ไม่ไกล ถือว่าบรรยากาศดีเราให้ดูนี่เป็นท้ายโครงการแล้วนะครับที่เรากำลังขับเข้ามาพามาดูบรรยากาศอัปเดตโครงการหญ้าเขียวๆไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวช่างดำมีเครื่องตัดหญ้าตัดให้เหมือนสนามฟุตบอลเลยก็จะเอี่ยมเตียนโล่งนะครับใครอยากจะได้ที่ดินสวยๆน้ำไม่ท่วมผังเมืองเป็นสีเขียวก็ติดต่อช่างดำได้เลยเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับหรือใครดูผ่านคอมพิวเตอร์ก็หน้าจอเลยนะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เรากำลังขับกลับนะครับไปที่ถนนลาดยางที่มีรถ ปิกอัพขาวๆวิ่งอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็มีบ้านสองหลังอยู่ด้านขวานั่นแหละเป็นบ้านที่ กำลัง renovate อยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ 80-90% แล้ว ใครอยากจะดูคลิปเต็มก็ใต้ลิงก์ YouTube นี้ก็จะมีคลิปให้ดูนะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะ ชมบรรยากาศ โดยรวมวันนี้เรามารีวิวมินินะครับ ให้ดูพอเซนสังเขปว่าโครงการ ของช่างดำมีความคืบหน้าประการใดอยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดีที่สุดเนื่องจากช่างดำเป็นคนพื้นที่ จะไม่มีการทิ้งทุกคน ขาดเหลือสิ่งใดต้นไม้ขุดล้อมหาที่ไหนกระท่อมล้อมรั้วช่างคนงานคนสวนคนรดน้ำต้นไม้คนดูแล ช่างดำมีให้บริการหมดสำหรับ FC พาดูที่ที่อยู่ 200 ประเทศทั่วโลก อเมริกา ออสเตรเลีย อังกฤษ เยอรมนี ยูเครน อิสราเอล ปากีสถาน ปาเลสไตน์ หรือกลุ่มต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย คนรักสายแคมปิ้งก็สามารถเข้ามาจับจองซื้อได้ มีทั้งสด มีทั้งเงินผ่อน ติดต่อช่างดำได้ ต่อรองราคาได้ที่หน้าแปลง หรือใครอยากจะดูภาพ 360 องศาก่อน ก็สามารถดูได้ที่หน้าแปลง เรากำลังมุ่งหน้าสู่ถนนลาดยาง เพื่อที่จะไปกรุงเทพนะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลย ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็เป็นที่ดินจัดสรรนะครับ มีคนมาซื้อแล้วก็ปิดโครงการไปบ้างแล้วบางส่วน ถ้าไม่ชอบใจแปลงช่างดำก็มีบริเวณใกล้เคียงอีก เป็น10กว่าโครงการ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีหมดทุกโครงการนะครับ สนใจแปลงไหนก็อ่านตามป้ายโทรได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามกันมาจนจบคลิป ขอบคุณครับ เพื่อที่จะไปกรุงเทพนะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลย ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็เป็นที่ดินจัดสรรนะครับ มีคนมาซื้อแล้วก็ปิดโครงการไปบ้างแล้วบางส่วน ถ้าไม่ชอบใจแปลงช่างดำก็มีบริเวณใกล้เคียงอีก เป็น10กว่าโครงการ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีหมดทุกโครงการนะครับ สนใจแปลงไหนก็อ่านตามป้ายโทรได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามกันมาจนจบคลิป ขอบคุณครับ